เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ เครื่องนี้แพงเหรอ สามหมื่นแปดพัน พี่รู้เลยว่า สามหมื่นแปดพัน เนี่ยได้อะไร ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti แล้วเป็นตัว สิบหก กิก ไอ ห้า เจ็ดสิบสี่ สิบสี่ สี่ร้อย Non F RAM สามสิบสอง ดี ดี อาร์ ไฟว์ สิบหกคูณสอง Corsair Vengeance M หนึ่ง เทราไบต์ Gen สี่ ลิตร หกพัน บอร์ด ASUS Prime บี เจ็ด ศูนย์ M A Wi-Fi ดี ดี อาร์ ไฟว์ ASUS Wi-Fi Bluetooth Power เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัท Xigmatek แล้วก็มีซิงค์ลมจาก MONTECH เป็นตัว เอ็น เอ็กซ์ สี่ร้อย ไม่เชื่อมาดูว่าตรงไหม สิบสี่ สี่ร้อย Non F ASUS Prime บี ศูนย์ M A Wi-Fi อ่ะ แรม สามสิบสอง ดี ไฟว์ บัส ห้าพันสองร้อย Corsair M หนึ่ง เทราไบต์ Kingston อ่ะ เอ็น วี สาม ลิตร หกพัน Gen สี่ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti สิบหก Gig Zotac Gaming อ่ะ Power เจ็ดร้อย วัตต์ Xigmatek แล้วก็มีเคสที่ลูกค้าเลือกมาเป็นตัว Dreamer ดับเบิลยู เจ Coolman พร้อมพัดลม สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม ที่ใส่เข้าไปให้นะครับ แล้วก็ซิงค์ลมระบายความร้อน CPU ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย ก็คือเป็นตัว MONTECH เอ็น เอ็กซ์ สี่ร้อย เป๊ะ สอง สามหมื่นแปด สี่ร้อยแปดสิบ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว ใครจะไปจัดอะไรไม่รู้ แต่ว่านี่แหละคือดีที่สุดในงบ สามหมื่นแปดพัน แล้วที่ที่ควรจะเป็นที่ใช้คำว่าควรจะเป็นในความ balance ของสเปคกับงบที่จ่าย นี่คือลงตัว perfect แต่โอเค ถ้าไม่ชอบหน้าตาแบบนี้ไปเลือกเคสแบบอื่นได้ครับ เคสมีให้เลือกเยอะมาก แต่หนีไม่พ้นสเปคนี้แน่นอนกับ BONMECOM ทู จัดให้ผม